ต้นนี้ดกขนาดเลยพี่น้องไหม แนมไปเหลือง
เริ่มบานแล้ว
<laughs> เริ่มบานเลย ว่าสิมีดอกสโหนแถวนี้เนาะ ลวกเรียบร้อยแล้วจ้า นี่ลวกมาหน้าตา โอเค ยามเช้าจ้ะพี่น้อง
สวัสดีครับ
เช้านี้ว่าพากันไปซื้อน้ำมันไว้ไปตัดใบข้าวตัดหญ้าข้างทาง คือจั่งดอกสโหน เห็นหลายรอบแล้วแหละ หากบ่แน่ใจ แม่นบ่พี่น้อง บ่าวเคนเอาดอกมาเบิ่งใกล้ๆ ดู แม่นนั่นแหละเนาะ ใบ เห็นดิ เพราะว่าไอ้ดอกที่มันเป็นดอกหญ้าน่ะ มันเป็นอีกแบบนึงนะเนาะ แม่นบ่แม่นบ่รู้แล้ว เอาไปกินละ แม่นบ่พี่น้อง เบิ่งเด้อ เบิ่งลักษณะใบเด้อ นี่ลำต้น ดิ แม่นเนาะ
ดอกมันเป็นช่อแบบนี้
เออ บ่าวเคนก็เลย โอ้โห เห็นก็ต้องเก็บแหละ ของมักเด้นี่ ดอกสโหนนี่
หากินยาก
ยังบ่บานจ้ะ ตอนนี้ยัง 6 โมงบ่ ดอกสโหนบานค่ำหรือบานเช้าอะ
<laughs> น้อยไปแล้ว แดดรับแสงก่อน
เนาะ ดอกสโหนบานเช้า ดอกสะเดาบานตอนเย็นๆ แม่นแน่ เพิ่นร้องเพลงค่ะ <laughs> เก็บดอกสโหนไว้ไปกินกับน้ำพริกกะปิ น้ำพริกปลาทู แจ่วปลาร้า แจ่วบองก็ว่าไป ปลูกอีกต้นหนึ่ง แต่ว่าตอนเช้ามันย้อนแสง โอ้ หลายเห็ด เห็ดหยังออกเนาะพุ่นน่ะ บ่าวเคน เห็ดปวกบ่
เห็ดเบื่อ
เห็ดปวกยามนี่ค่ะ ปีที่แล้วเราได้เก็บเลยได้ น้องอิ๋วมาในช่วงนี้ค่ะ กรกฎานี่ค่ะ นี่
เริ่มบาน
แม่น ดอกสโหนบานเช้านี่จ้ะ ลักษณะดอกเพิ่นเด้อ แม่นแหละ 100% แหละ เอ้า พี่น้อง ซอยบอกนี่เด้อ แม่นบ่แม่นก็เอาไปกินแล้วเด้อ ให้บ่าวเคนกินก่อน ถ้าว่ามันเบื่อมันเมากะ สาวติ๊กจะได้พาบ่าวเคนมาหาหมอได้ <laughs> ถ้ากินวัดสองมาได้ เออ กินวัดสองเลย เมาเลย ไผสิพากันไปหาหมอ เดี๋ยว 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 เออ นี่
บ่เคยดมดอกสโหนเลย
มันมีกลิ่นหอมอ่อนๆ เด็ก งามๆ อ่ะ สาวติ๊กซอยบ่าวเคนเก็บก่อน เดี๋ยวค่อยพาไปทำเมนูเนาะ กินกับหยังค่อยว่ากัน เก็บก่อนตอนนี้ ข้างทางจ้ะ ต้นนี้ดกขนาดเลยพี่น้องไหม แนมไปเหลือง
เริ่มบานแล้ว
<laughs> เริ่มบานเลย กอนั่นน่ะบ่ค่อยดกปานใด มากอนี่พุ่นนะ ดกคัก สิเต็มถุงแล้วเด้อ ข้างทาง บ่คิดว่าสิมีดอกสโหน่แถวนี้เนาะ เริ่มบานแล้วเนาะบ่าวเคนเนาะ
บานแล้ว เป็นแสง
เออ พอเริ่มสายๆ มันก็อยากบานเลย บ่สายดอก เริ่มมีแดด
เริ่มมีแดด
ดอกสโหน่บานเช้า หรือบานค่ำ
เช้าเลยเนาะ
ดอกสโหน่บานเช้า ดอกสะเดาบานตอนเย็นๆ ตายอีหยัง
เหลืองเต็มแล้ว
เก็บหอยบ่ ออกจากนาบ่ผู้
แล้วเก็บหยังบ่รู้ หอยนี่บ่
ผู้ใดมาเก็บเอ็ดกิ่งมันหักนี่ พับลงเลย
ลมบ่
นี่เด้ สาวติ๊กก็ได้ไปเด้ สวยงาม และอร่อย ติ๊กไปอ่างทองต้องได้กินแต่ก่อนนะบ่าวเคนเนาะ
แม่น
พากันไปเก็บอยู่ตามข้างทางจ้ะ สมัยก่อนนะ ตอนที่ไปอ่างทองบ้านบ่าวเคนนะ ไปอยู่กระบี่ก็บ่ได้กิน มาอีสานก็แทบสิบ่ค่อยเห็นเลย เพิ่งเห็นนี่แหละ
เทื่อแรก
หนึ่งก็ยังลังเลแม่นหรือบ่แม่น แม่นหรือบ่แม่นอยู่ จักแม่นบ่แม่น แต่ที่แน่ๆ ก็ว่าแม่นไว้ก่อน บ่าวเคนมักกินจะดอกสโหน่นี่ค่ะ มักอีหลีเลยแหละ เคยอยากได้เม็ดมันมาปลูกอยู่ เมื่อยสั่งเพิ่นละ
บ่ได้จักเทื่อ
บ่ได้จักเทื่อ ไทยอ่างทองก็ได้ ส่งเม็ดให้แน่ ส่งเม็ดให้แน่ เพิ่นก็บ่ส่งให้จักเทื่อ มาเห็นบัดนี้ก็ เออ รู้แล้วว่าบ่องนี้มี ถ้าแม่นก็จะได้เก็บกินตลอดแล้วบัดนี้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นทางไปตลาดจ้ะ มันผ่านเกือบทุกมื้ออยู่แล้ว กลับมาบ้านแล้วจ้า นี่ดอกสโหน่ เดี๋ยวสาวติ๊กจะเอาไปลวก สาวติ๊กได้แจ่วปลาร้าพี่น้อง แบบตัวเด้อ เพิ่นขูดเอาเนื้อมันไปทอด ปรุงเครื่อง นี่แหละสิมากินกับลูกโดด แล้วก็ได้ของปิ้งย่าง ได้หมูปิ้ง ได้แหนมปิ้ง ไส้กรอกก็ว่าไป กับข้าวนักเรียน ไข่ดาว ไข่เป็ดเด้อนี่เด้อ ไข่เจียว นี่เด้ แซ่บบ่ ดอกสโหน่ยังบ่ไอ้นี่ ยังบ่ลวก กินแล้วก็ไปโรงเรียน แต่แซ่บนะ ไข่เป็ดเด้นี่ ดึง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  อ่ะ แม่ลวกดอกสโหน่ก่อน ได้บักหลายเลยจ้ะพวก เอามาล้าง งามขนาดเลย ถ้าบ่แม่นดอกสโหน่นี่ กินบ่ได้ก็ แต่ก็เสียดายเนาะพี่น้องเนาะ ใช่แหละ เอามาล้างสิลวกกินปานนี้แล้วยังสิมาบ่แน่ใจอีก ใช่ก็ไม่กินเนี่ย แต่ว่าดอกสโหนมันมีหลายชนิด สติ๊กเคยเห็น อยู่ใต้สติ๊กเคยซื้อกิน เพิ่นว่าดอกสโหนใหญ่ พวงบักใหญ่ ดอกสิเป็นขนๆ อีกแบบนึงค่ะ อันนี้น่าจะเป็นดอกสโหนปกติ มันมีดอกสโหนใหญ่ ดอกสโหนน้อย ลวกเรียบร้อยแล้วจ้า นี่ลวกออกมาหน้าตา
ดอกสโหนเขาแหละ ดอกสโหนน้อย
กินเบิ่งก่อนเด้อ
มันมีสองพันธุ์ พันธุ์น้อยกับพันธุ์ใหญ่
นั่นแหละ กับข้าวเฮากันนี่ หมูย่าง แหนม ไส้กรอก ไข่เจียว ไข่ดาว
กินกับ
แจ่ว เอ้ย ปลาร้าทอด
ปลาร้าทอด
มันแกะก้างให้อย่างดีเด้นี่ 20 บาทเด้นี่
เก็บให้เรียบร้อยแล้วนะ
แม่น อ่ะ โอเค ลองเอาลูกโดด
เดี๋ยวมัน
ลูกโดดนำ
เดี๋ยวข้าวไหม เอาแค่นี้พอก่อน
กินแล้วก็สิได้ไปเฮ็ดเวียกต่อ ไปได้
แม่นอะไร
แม่นอะไรเนาะ แม่น เออ แซ่บๆ เลยถ้าแม่นค่ะ
แม่น
แต่จะให้ดีต้องน้ำพริกปลาทูเนาะ แต่บ่มี แต่ว่าให้เอ็ดก็บ่ทันจ้ะพี่น้อง ฟ้าวกินแล้วฟ้าวไปเอ็ดเวียก ไปตลาด ไปถึงตลาดแล้วก็ซื้อเลย เพราะว่าเราไปเติมน้ำมันเด้สะ ไปเติมน้ำมันก็ไปกดเงินนำแหละ มื้อนี้น้องอันดาเอาเงินไปโรงเรียน โอ้ หลาย ไปจ่ายค่าหยังบ่รู้ 700-800 น้องอันดาว่า 1,000 พอดีมื้อนี้ ค่าชุดอีหยังอีก ชุด รด. ค่ะ ยังบ่พอค่าอุปกรณ์ 700 มื้อนี้ค่ะ แต่ค่าสมัครสอบอีหยังบุนี่ น้องอันดาว่าอีหยังบุ ตัวหนึ่งอะ 200 แต่ค่าไปโรงเรียน 100 1,000 พอดี นี่พี่น้องว่าบ่าวเคนสติ๊กบ่ใช้เงินบ่ โอ้ ใช้เด้อพี่น้อง หลักๆ กะลูกโรงเรียนนี่แหละ กับค่าอยู่ค่ากิน ค่าน้ำค่าไฟเฮามีอยู่พอหั้นแหละ คนมีค่า อันบ่เป็นไปบ่ได้ว่าสิบ่มีเนาะ บ่าวเคน ค่าน้ำมันแฮงหนัก บ่าวเคนสติ๊กค่ะ เพราะว่าช่วงนี้หั้นตัดข้าวแฮงเต็ก เติมมื้อละ ไปซื้อมื้อละ 200 300 พุ้น เก้าหามีแน่ เออ เอามาตัดหญ้านี่แหละจ้ะ เครื่องตัดหญ้า แล้วก็เฮาก็ใช้รถบ่อยอีก เพราะว่าเฮาเลาะหาอยู่หากินเนาะ
200 ได้ 5 ลิตรนึง
แม่น น้ำมันก็ลิตรละ ถือว่า 40 ซะ 39 จุดเท่าใดบุนี่ กี่สตางค์ 90 สตางค์บ่ โอ้ ตีว่า 40 ซะ
นับมืออะ
แม่น 200 ได้เท่าใดก็ 4 ลิตร
4 ลิตร
5 ลิตร
5 ลิตรเลย 5 ลิตรพอดีเป๊ะ
เออ 5 ลิตร เฮาก็เติมน้ำมันมอไซค์รถยนต์บ่อย เพราะว่าบ่าวเคนคือฮู้หั้นแหละเนาะ การที่เฮาไปหาอยู่หากินหรือไปถ่ายคลิปเนี่ย เฮาต้องมีการเดินทางหั้นนะ เฮาก็ต้องมีค่าน้ำมูกน้ำมัน พี่น้องเอ้ย กินแต่อาหารบ้านๆ ไอ้แบบสูเจ้านี่บ่ได้ใช้เงินเลยเนาะ สิมีพี่น้องบางคนเพิ่นแซวหั้นนะ
ใช้คือเก่า
ใช้คือเก่าพี่น้องจ้า
เงินสำคัญสุดในชีวิตนี่
แม่น
ก็ดำรงชีวิตด้วยเงินเด้ กูมื้อนี่เด้
แม่น
บ่มีไผบ่ใช้เงิน
บ่มี บ่มี ได้หลายแฮ่งใช้หลาย
ครับ
มันจะมีค่ากระจุกกระจิกหยังของเฮาพอได้ใช้ได้จ่ายอยู่ดอกจ้ะ
เดี๋ยวพ่ออยู่วัดยังใช้เนาะ
แม่น
เขาเชิญเฮา
ปัจจัย
ขนาดสำคัญเลยอะ
ขนาดหลวงพ่อยังได้ใช้เนาะ
แม่น
เออ นับภาษามนุษย์แบบเฮา
มนุษย์แบบเฮา
แถมมีลูกมีเต้า
บ้านเช่าเข้าซื้ออยู่
แม่น
ใช้อยู่แล้ว
ค่าฟืนค่าไฟ ค่าน้ำมูกน้ำมัน ค่าเครื่องปรุง
มันคือกลไกส่วนหนึ่งของชีวิตเลยแหละ
มันเป็นไปบ่ได้ว่าสิบ่ใช้เงินเนาะ
แม่น
เนาะ ขนาดอยู่ในป่าเนี่ยเขาก็ยังใช้ แต่อาจจะใช้น้อย
เออ เด้อ ไผบ่ใช้เงินมาบอกโลด
ไผว่าเงินบ่สำคัญในชีวิต เงินนี่แหละตัวปัจจัยเลย
ตัวยากเลยแหละ
แม่น ลูกเต้าอยากเรียนสูงๆ บ่มีเงิน ต่อให้สมองเขาเก่งส่ำใด หากบ่มีเงินส่งก็จบคือเก่า
ยาก ยากสุดคือเงินนี่ ญาติกันหากันก็ย้อนเงินนี่แหละนะ
พี่น้องผิดกันกวนกันก็เรื่องเงินนี่แหละ ถูกลอตเตอรี่ผัวเมียเลิกกันเลยเด้อ เงินนี่ บ่รู้จักกันเลยเด้อ
หลายคู่อยู่ได้เห็นออกข่าว
เฮาก็หนึ่งในนั้นแม่นแน่
นี่
เลิกบ่
เลิก เฮาบ่ถืกเทื่อ
<laughs> เพราะเฮาบ่ซื้อ
เฮาบ่ซื้อ
โอเค สาวติ๊กบ่เคยเล่นหวย บ่เคยซื้อลอตเตอรี่ บ่เคยใต้ดงใต้ดินบ่มีเลย แต่ถ้าถูกรางวัลที่ 1 ขึ้นมาเลิกกันเนาะ คุยกันไว้เลยเด้อ
ไม่เลิกกันบ่กล้าซื้อ
<laughs>
ไม่ซื้อ
อ้าว สาวติ๊กก็ขอโตกินกับบ่าวเคนกินหลายคำแล้ว รู้สึกว่าบ่เป็นหยัง บ่ปวดหัวเมาหัวแม่นแน่
<laughs>
เป็นอะไร
ลาไปหาหมอแน่ ล้างท้องฮะ
เออ
ไม่หยังดอก
สาวติ๊กก็ขอโตกินข้าวก่อน เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปนาบัดนี้เนาะ บ่าวเคนเนาะ
แม่น
มื้อนะไฮ่นี่พี่น้องที่ว่าสาวติ๊กมาถ่ายให้เบิ่ง น้ำท่วมนะจ๊ะ บ่เห็นฮอดข้าวฮะ นี่แหละ ไฮ่นี่แหละ มันคาบน้ำตามขอบคันนา ยังเป็นสีแดงๆ อยู่เลยพุ้น ข้าวเฮาบ่ได้รับความเสียหายเด้อจ้ะ มันขังมื้อเดียวละ ตกค่ำมามันก็แห้งจ้ะ นี่เด้ ข้าวแห้งงามบัดนี้ เขียวก่ำขึ้นเลย ฮกแต่คันนาเนี่ยแหละ มื้อนี้น่าจะได้เคลียร์แค่คันนา เพราะว่าน้ำบ่มี บ่แน่ใจว่าสิได้ตัดหรือบ่จ้ะใบนี่ค่ะ มันบ่มีน้ำเลย ถ้ามันบ่มีน้ำก็ตัดบ่ได้เด้อจ้ะ นี่แหละ นาสาวติ๊กมันสูงบ่หรือแนวใดบ่รู้ มันบ่ขังน้ำ ถ้าปีนี้ยังเป็นแบบนี้อีกค่ะ ปีหน้าบ่เอ็ดเลยเด้อนาพี่น้องจ๋า สิปลูกปาล์มหรือปลูกต้นมงต้นไม้ละ บ่เอาละ ที่ข้างๆ พี่สาวสาวติ๊กเพิ่นปลูกปาล์ม ต้นบักใหญ่เพิ่นได้ตัดเลย 3 ปีนึง 3-4 ปีก็ได้ตัดเลย นี่บ่าวเคนตัดหญ้าแอ่นๆ อยู่พู้น สาวติ๊กมาอัดคันนาจ้ะ ขาดมื้อนั้นนะ เฮาแนมบ่เห็นเนาะ มาถึงไอ้น้ำท่วมเบิดนี่ ขุดดินใส่แล้วก็เอาผ้าใบปู เอาดินถมอีกทีนี่จ้ะ ให้น้ำมันอยู่ระดับนี้ ถ้าน้ำมี ถ้าบ่มีก็ยังได้สูบใส่ ถ้าอยากตัดนี่ต้องได้สูบใส่ เพราะว่าบางจุดก็ยังมีหญ้าอยู่จ้ะ ดิ คือแถวนั้นมีหญ้าแบบนั้น นี่ดิ อาจจะเลือกตัดเป็นบางบ่อง ข้าวก็งามงามเนาะ เมื่อกี้นี่ ก่อนที่สาวติ๊กสิอัดนี่ สาวติ๊กถอนออก ติ๊กสิเอาไปหาแปะหาดำใส่ที่อื่นนี่ เบิ่งไหม กีบข้าวไหม ต้นข้าวพุ้นน่ะ เบิ่งไหม บักงามเลยพุ้น บ่อยากขุดถิ่มถอนถิ่ม นี่ดิ พุ้นน่ะ กอข้าว งามคัก เมื่อกี้นี่ก็ไปเลาะเบิ่งเห็ดปวกตามหัวดอน อยู่นาเฮาที่มันเคยออก บ่ออก ยังบ่ออกจ้ะ สาวติ๊กมาส่องเรื่อยอยู่ ปีที่แล้วได้เก็บเลยได้พี่น้อง เห็ดปวกค่ะ ปีนี้ยังบ่ได้เก็บเลยช่วงนี้ เอาซอยกันเอ็ดเวียกก่อนพี่น้อง บ่าวเคนก็เติมน้ำมันรถ ไอ้เครื่องตัดหญ้าอยู่ สองเทื่อเติมเลย หน้าบ้านหั้น น้ำมันแพงเนาะ ใช้งบ 500 เติมน้ำมันค่ะ เพื่อสิแล้ว นานี่จะแม่นสิจักร้อย เฉพาะค่าน้ำมัน 3 ไร่นี่ค่ะ ไป สาวติ๊กก็เลาะอัดน้ำนาก่อนจ้ะ อัดน้ำนาว่าซั่น ป้านคันนา เลาะเบิ่งมุมใดน้ำเข้าได้ น้ำใดสิออก เบิ่งไฮ่เบิ่งนาพี่น้องช่วงนี้ ตัดหญ้าแล้วแล้วจ้า ส่วนตัดใบนี่เบิ่งก่อน มันบ่มีน้ำ เผื่อแล้วก็เติบนึง สิพากันเมือแล้วจ้ะ ฮ้อนละ สิเที่ยงแล้วเด้นี่ บ่แม่น 10 11 โมงแล้วบ่
โอ้ เนี่ยพอเที่ยงแล้วบ่ มันทำอึมครึมเฉยๆ
ครึ้มฟ้าครึ้มฝน
บาดอันนั้นดีออกอยู่แดด
<laughs> บดเข้าบดออกเนาะ
ครับ
ไป ลาพี่น้องเมือแล้วจ้ะ บัดนี้เนี่ย เช้านี้ก็ได้ดอกสโนกินข้าว พามาเอ็ดเวียกนี่ล่ะ
เอาครับ คลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับ แล้วพบพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า